คะหากเป็นว่าเสด็จพี่นั่นย่อมสิไปขอร้องให้คนผู้หนึ่งมาซอยหม่อมฉันนี่รับรองว่าบ้านเมืองเฮาปลอดภัยอย่างแน่นอนเพคะเสด็จพี่
แม่นไผกันน้องจันสุดา
คนผู้นั้นก็คือ
ไผน้อนี่น้อง
แก้วนั่งจูงลูกน้อยเข้าสู่ดอกในวัง
ไผมา
เขาโศกันเสียงดังเรื่องหยังบ่ทันหูมายืนดูอยู่ในท้องพระโลงคนมาแน่นอัง
หน้าซิวหน้าขวัญมาได้จังได๋
บักละ นั่งนั่งลูกนั่ง
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
นั่งนั่งซะก่อน คอยพาลูกดอกลงนั่งหน้าบัลลังก์แล้วจังตานโอ้ยขานเมาแม่นก้าวจ้าหนาคนละฟังเออโอ้ยนาโอ้ยนอละนา
มึงแลนมาอย่างอีแก้ว
พ่อปู่สวัสดีจ้าแม่ย่าสวัสดีจ้า
แล่นส่งโลกหนามาอย่างนี้
พ่อรถสวัสดี
หน้าซิ่วหน้าขวานเนี่ยฮะ
แก้วอัน ฮะ
มึงยางมาหยักสะบอกกินมึงตายเนี่ยเนาะ
โอ้ยย่านหยังยักษ์ภาษายักษ์แก้วเป็นตาย่านก็ยักษ์คุณตัวพ่อปู่อันแก้วนะเอาลูกไส้ของพระโอรสปิลินมาฝากไว้น้ำซื้อๆดอกพี่คะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
อยู่ตรงนี้แก้ว
ฮะ
มันจะมาลูกกูจะได้กันเนี่ยวะฮะ
เอา
มึงกับกูเนี่ยยังมานอนด้วยกันจะเถื่อเลยเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ย
มันตะเล่นทะลุ
เสด็จพี่เสด็จพี่คือเอามาหมาแบบนี้พี่คะนอนน้ำกันจักเทือเลยยังจำอะไรบอกพี่คะ
คอยปากคอยเว้าก็ได้ดอกปิ่นทอง
ขั้นมาเสือ
นางแก้ว
จ้า
เจ้าว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของปิ่นทอง และก็เป็นหลานของเรา เจ้าเป็นยังว่ายืนยันบ่
อันนี้แน่พ่อปู
อันใดล่ะ
แหวนธรรมโลกวงนี้แหละพ่อรถพิลินมอบให้อีแก้วพี่คะ
หยุดอีกแก้วแหวนวงนี้กูมอบให้กับแก้ววันนี้แฟนของกูได้เปล่า
เออ
ฮะ
แมนตัว
แสดงว่ามึงเนี่ยต้องไปฆ่าเมียกู
เอา
แล้วมาแลกเอาแหวนแล้วก็เอาเด็กน้อยคนนี้มาเพื่อหวังทรัพย์สมบัติเสด็จพ่อเสด็จแม่กูเป็นบ่ฮะ
โอ้ยยืมปลากินขี้ได้พี่คะ <laughs> จะแม่นว่าไปทั่วทีมทั่วแดนเนาะเอาซะบ่เอาซะบ่เอาซะบ่ไม่ยาร้านร้านร้านอีหลีบางได้หนาคือกันเลยบอกลา
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
มียังกับพูดเสด็จปู่เสด็จย่าให้เบิดเลยลูก
ถวายบังคมผู้ข้าปู่ย่าผู้ทรงศักดิ์พระปิ่นทองบิดาหากลูกกราบลงเด้อสองเมือง
หน้าตาน่ารักบ่
ละขออย่าเคื
หอดพี่น้อง
องพระทัยทานปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่าธรรมลงมีมาพอปิ่นทองมอบให้มัน ดาไว้ เป็นพยานโอ้ยเดนอโอ้ ยโอ้ยลันนาง
นั่น
สิ่งที่ประกาศพูดไปข้างบนมันก็เป็นความจริงว่าจากเสด็จปู่เสด็จย่า
ว่าตัว
แหวนนั่นล่ะปิ่นทอง
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ถ้าเป็นความจริง ลูกเสียวนาไปไว้ใส่พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
อุ้ยเอาไว้หมองเก้าละพ่อว่า
แม่ก็พอกับมีหลานเห็นบ่นั่นเป็นความฝันของแม่เลย เอาล่ะแก้ว
จ้า
เมื่อนี้ให้แก้วนะกลับไปบ้านก่อนเด้อส่วนลูกชายของแก้วนะแม่สิดูแลให้เองฝากแม่ไว้ก็ได้ลูกหลา
จ้า จ้าพี่คะกระสันแก้วกาบคุณล่าพี่คะแก้วฝากลูกชายหน่อยไว้น้ำเสด็จปูเสด็จยานี่ได้พี่คะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ส่วนพระโอรส
ไม่อย่างอีก
ข้ามกระดูถูกซ่องข้ามกระดูถูกอีแก้ว
หืม
ระวังไว้เด้อสักมือนึงจะไม่ต้องมั่งมั่งง้ออีแก้วกันแล้วกันจะเสียใจ
ไปไปเสียงอ
ลูกไผ่ข้างยามมาบอกเข้าข้างเลย
เห็นหน้าหลานแล้วยังบ่ใจอ่อนติไปคะเสด็จพี่
พี่สังเกตเบิ่งแต่โดนแล้วหน้ามันลอกไข่เราเลย
ไข่ไข่ปิ่นทองพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
นี่ เอาล่ะมานั่งน้ำพอเด้อ
อะไรครับเสด็จปู่
น่ารักคนเติบพระเจ้าค่ะ พระน้องจันสุดา ที่น้องว่าไว้ว่า มีคนสู่กับยักษ์ได้แม่นไผกันนี่น้องฮะ
คนผู้นั้นก็คือ เอื้อยแก้วนามานี่ละเพคะเสด็จพี่
เออ เป็นจังไดกันเนี่ย
เอื้อยแก้วนามาเพิ่นแปลงร่างเป็นหญิงงามก็ได้แปลงร่างเป็นชายหล่อไปสู้รบกับพระบิดาของหม่อมฉันซอยเสด็จพี่ไว้ตอนนั้นแก้วนามากับแก้วมณีก็คือคนคนเดียวกันนี่ละเพคะเสด็จพี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเฮาเสียใจไหนดีเฮาเสียหนาไปไว้ใส่เสด็จพ่อ
พ่อบอกแล้วว่าเอาไว้มองเก้านาน่ะนะ
ปิ่นทอง
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้น่ะเรื่องหน้าเอาไว้ที่หลังลูก ต้องไปงอนางแก้วมาซอยบ้านซอยเมืองของเฮาก่อน
ถ้าเป็นประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกก็จะไปตามนางแก้วมาพระเจ้าค่ะ
ดีแล้วลูก ผู้ใดผูกก็คือผู้นั้นแก่แต่ว่าส่วนพ่อเนี่ยบ่ขอยุ่งเกี่ยวให้ลูกบ่นำแก้วเอาขึ้นมาหาได้พ่อสิพาหลานไปเที่ยวซะได้นี่
ไปเที่ยวไสพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อของเจ้านี่บ่ต้องห่วงเนาะ
เที่ยวเส้นเท่า
โอ้เส้นเทา
เอาตัวรอดเป็นยอดคน
ไปลงไป เดี๋ยวซักษาเสียเวลาเด้
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เที่ยวเส้นเทาพระเจ้าค่ะ
ลงตนปอนซอยกันนะครับเด้อ น้องมานะเพชรแพงสนิทพี่น้องครับ ลานางเอ๋ย ท่านได้ยิน น้องเสียงอายตามสายลมวอนวีวอน ฟังให้หนูบางอ่อนผู้สาวทุกทั่วหน้ามาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ ละขอขอบพระคุณ เจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ดีใจหลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมดอกเด้อน้อง แฟนที่เอามาของเป็นแรงใจให้พี่ ทุกราตรีพ่อพ่อน่าอยากมาเยี่ยมดอกเพื่อสอง ฝากเสียงเลิม มอบได้น้อง น้อยน้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยสู่สองคำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คนิ่งหา ฝากกับใส่ลมมา มอบส่งแฟนแทนของตอน เอาลูกขึ้นฟอนใส่กันครับ เสียงอ่อนฝากลมมาแฟนๆจ้า ผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านกาลุนยืนส่งให้ผม ยินหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมลมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความเชื่อใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคนมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผม มานะชัยขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนสวยเธอไม่มาปล่อยแฟนสวยเธอไม่มาปล่อยเธอไม่เป็นผู้หลอกตั้งน้องผู้เชียย้ำอ่อนเอียคำฟังในเงาเงาสไลหาสมมาถึงเรื่องเดี๋ยวทั้งกบมรดกมันผ่านเสียงหวานมาไปเสียมาเป่าสยามจนกันน้ำในเงินลังไปขอตอบแทนมาไล่จะสมไม่เป็นทาน โดนแอบนนำพาโลกชนะลุ่มมาดอนจากบ้านเหมือนนกเร่ก่อนแม่สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดมิเตอร์แต่ทรมานโชคดีที่แฟนสงสารที่อยู่วงการสมความตั้งใจ ไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกระบัง เพราะอยากเด่นอยากดังที่แกหวังคิดกันก่อนมาโชคยังดีที่แฟนมีเมตตาหากความดังกอบฟ้าผมก็สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ ฝันและไงมีใจแต่ต้องฝันและไงมีใจแต่ต้องเพียงได้ดับพี่น้องจะนำกองอยู่ยังกิโลบ่ได้ลืมคุณที่เป็นแบบผมมาคอยเคยอยู่ไว้เป็นดันไตเลยไปทุกบอลเป็นดันไตเลยไปทุกบอลบนยังนอนเป็นบ่บ่ลืมในพอดีสิบ่สิ้นเดี๋ยวจะเกินมาฟังหากยังมีชีวิตดีบ่ลืมพระคุณบ่ลืมพระคุณครับ ขอบคุณครับ